สวัสดีครับผม เอฟ ซี สุขุสุคน ผมสิพามาเบิ่งวิธีการปรับผานไถเนาะครับ อันนี้ผมไปไถอันร่องยางครับ เพิ่นอยากให้มันสาดผมก็เลยปรับให้มันกินกิน กินตัวนี้กินกินติด ผานหน้าติดเลยเนาะครับ การปรับเฮ็ดจั่งใดแล้วมันสิบ่ดึงรถเฮาบ่ติครับ เบิ่งครับเห็นไอ้แขนมันบ่ครับแขนตัวนี้เฮาดึงมาพี่เลยนะครับเนาะ ดึงมาให้เก็บติดล้อเลยดึงอีกก็ได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ มักขี้เมา ถ้าปรับแต่ละเที่ยนี่มักบักขี้เมามันสิบ่ได้องศาครับนอกจากเราสิยกขึ้นยกลง ตั้งแล้วก็นอน ตั้งนี่คือนี่เราตั้งตั้งผานขึ้นเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันเรานอนนอนลงข้างซ้ายบักขี้เมาก็สิไปอีกแบบหนึ่ง ในการตั้งผานเนาะครับ อันนี้ผมไปไถร่องยางครับไปไถไอ้ร่องยางน้อยให้เพิ่นไถสาดให้มันกบร่อง ผมก็เลยเอาผานตัวนี้ ลงเก็บติดพุ่นละครับ ผานหน้า เอาผานหน้าเอาผานหน้าลงเก็บติดแล้วครับเนี่ย เพื่อที่จะทำสาดเข้าไปหาอันต้นยาง อันนี้คันแม่นเฮาที่ไถ พอแต่ว่านั่นเฮาก็บ่ต้องเอาฮอด ฝ่ามือก็ได้ครับเทคนิคไปเทคนิคมันเนาะครับแต่ว่านี่ผมบอกเทคนิคของผมการปรับผานง่ายๆ อันนี้เฮาไถรอบปกติของเฮาเนาะครับผมก็สิอยู่ประมาณนี้ แล้วก็พยายามเบิ่งไอ้แขนกลางครับให้มันอยู่ในอยู่อยู่ในแนวอันของอันถังน้ำมันองศาที่ว่าตรง คันลงไปข้างพ้นเฮาก็พยายามเฮ็ดแขนตัวนี้ให้มันตรงให้มันเสมอครับบ่ซั้นมันสิมาแพ้ตัวนี้มันสิมางัดนี่ครับสิมางัดไอ้ งูสลัก เบิ่งครับพี่น้อง ที่กี้ผมก็เฮ็ดบ่เป็นดอกตัวนี้ผมพอสิ เฮ็ดจนเมื่อยแล้วครับถอดออกถอดเข้าผานก็ได้เฮ็ดอยากให้มันกิน นี่พอสิรู้แหน่แล้วจักหน่อยแล้วครับก็ว่าเจ้าของก็พอสิเฮ็ดได้แหน่พอสิชำนาญแหน่จักหน่อย แต่ตัวสำคัญคือตัวนี้เนาะครับเนาะบักขี้เมาเนาะครับ บักขี้เมานี่ ตัวสิพารถเที่ยงบ่เที่ยงเนาะครับ นี่ บ่แม่นไอ้ ก้ามปูผมแตกบ่มันคือหลุด มึงก็ได้พี่น้องผมมันสตาร์ทเบิ่งกันนะสลักมันเหี่ยไหมครับ เบิ่งครับ <laughs> เก็บมันผมบ่เบิ่งผมไปไถอันร่องยางมาว่าหั่น เดี๋ยวนะครับ ผมปรับไปตัวก้ามปูนี่ คราวหนึ่ง มาอยู่ในองศาของมัน เหี่ยตอนใดก็บ่ฮู้ นี่กันนะ ได้แล้วครับ สลักมันเหี่ยเดี๋ยวผมสิหาตะปูมาใส่เนาะครับ ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะสิได้รับชมคลิปใหม่ๆ ผมก็สิพยายามอัปเดตแล้วก็ ถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งดูๆนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม